ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็พามาชมต้นพันธุ์อโวคาโดศูนย์สามสี่นะครับ ที่ทดลองปลูกในวงบ่อซีเมนต์นะครับ หน้ากว้างก็ประมาณแปดสิบเซนนะครับแต่ฝา ก้นบ่อไม่ได้ปิดนะครับ การผสมดินก็ดินร่วนนะครับผสมใบก้ามปูแล้วก็ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ขี้วัวและมูลวัวและ มูลไก่ที่หมักแล้วนะครับที่จืดแล้วนะครับอัตราผสมก็หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ บางคนถามมาผมมาว่าอาจารย์ทำไมต้นอะโวคาโดอะโวคาโดศูนย์สามสี่หนูไม่สวยเลย ไม่ไปหน้ามาหลังนะครับ ก็ลองใช้สูตรนี้ดูนะครับ อีกอย่างหนึ่งผมก็ใช้น้ำหมักปลานะครับ ราดที่โคนนะครับ ที่ผมบอกไปถ้าใครดูคลิปก่อนนะครับ ก็เดือนละครั้งแต่ก็ไม่ใส่เยอะนะครับค่อยๆหยอดไปนะครับ แล้วก็สูตรเสมอสิบหกหรือสิบห้าก็ได้นะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ก็ต้องไม่ใส่เยอะนะครับหรือครึ่งช้อนก็ได้ถ้าต้นเล็กอันนี้ก็ก็ใหญ่แล้วนะครับ ผมก็ฉีดทางใบมั่งนะครับก็มีกอแก้วนาโนนะครับ ครับปุ๋ยน้ำนะครับนะ ฉีดทางใบประมาณ สิบถึงสิบห้าวันครั้งนะครับ บางทีก็เดือนละครั้งนะครับ ทำให้เขา แทงยอดสวยนะครับใบสวยนะครับลองไปใช้ดูนะครับ เดี๋ยวผมก็ให้มาดูอีกฝั่งนี้อีกนะครับ ผมจะลองปลูกไว้หลายต้นอยู่ครับศูนย์สามสี่อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ กำลังแตกยอดนะครับ อันนี้ก็ราดน้ำหมักปลาไปเช่นกันนะครับ ที่โคนก็มีเศษใบไม้นะครับใบก้ามปูนะครับสำคัญนะครับนะ หรือถ้าดินไม่ดีมากก็ พยายามใส่ใบไม้เยอะๆหรือปุ๋ยอินทรีย์นะครับที่จืดแล้วนะครับ ถ้าดินเหนียวก็ดินแน่นก็ ลองเช็คค่าดินดูนะครับว่าค่า พี เอช เท่าไหร่นะครับ ถ้าสามสี่ออกมาถือว่าเป็นกรดนะครับ แล้วก็ใส่โดโลไมต์ดูนะครับดินภูเขาไฟนะครับเพื่อปรับสภาพค่าดินนะครับ ค่าดินเขาจะฟูขึ้นนะครับรากต้นอะโวคาโดจะจะเดินได้ง่ายนะครับดูดหาอาหารได้ได้เร็วนะครับ หรือฮิวมิกนะครับใช้เข้าไปนะครับ มีหมีผงนะครับที่มีอยู่ในท้องตลาดมามาคลุกนะครับ ใช้ใช้ลองดูนะครับต้นก็ได้สวยนะครับ อันนี้ก็เป็นศูนย์สามสี่ในเข่งนะครับ ก็ยังไม่สวยเท่าไหร่ครับยังไม่โตนะครับ ผมก็เลี้ยงไว้ให้ท่านลูกค้าที่สนใจนะครับนะมีเข่งเบอร์สาม เบอร์ห้าเบอร์หกนะครับ อันนี้ปีเตอร์สัตนะครับ ศูนย์สามสี่สวยมากนะครับ บางท่านก็อยากได้ติดลูกในเข่งนะครับ ก็รอสักระยะนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็จะแจ้งลูกค้าไปว่าติดลูกในเข่งนะครับ ก็จะส่ง โดยรถขนส่งบริษัทขนส่งนะครับไปที่บ้านเลยนะครับ ส่วนราคาก็คงแจ้งให้ลูกค้าก่อนว่ารับโอเคไหม ค่าส่งประมาณนี้นะครับ ด้านนี้ก็เป็นปีเตอร์สันนะครับ สวยๆเช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นปีเตอร์แฮทนะครับในเข่งนะครับ ถ้าลูกค้าอยู่ใกล้ๆก็แวะมารับเอาได้เลยนะครับถ้าสนใจนะครับ สายใหญ่ในเข่งนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น เข่งเบอร์ห้านะครับเป็นแรมแฮทนะครับแรมแฮท ตัวจะไม่โตเท่าไหร่นะครับ ฝั่งนี้หญ้าก็ยังไม่ถอนเท่าไหร่นะครับเป็นพิงเกอร์ตันด้วยนะครับพิงเกอร์ตันปีเตอร์สันนะครับ มาอีกฝั่งนะครับ อันนี้ก็เป็น ศูนย์สามสี่นะครับในเข่งเบอร์หนึ่งนะครับ อันนี้ก็ศูนย์สามสี่ต้นเล็กอยู่นะครับ อันนี้ก็ศูนย์สามสี่นะไม่สวยเท่าไหร่ต้นนี้นะครับ รากเขาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นปีเตอร์สันนะครับสายใหญ่ในเข่งนะครับเหลือต้นเดียวอีกต้นลูกค้าจองไว้แล้วนะครับ สิ้นเดือนจะมาเอานะครับ ปีเตอร์สันในเข่งสายใหญ่นะครับ ครับโอเคครับวันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ